ดูต่อพี่น้องแกดันข้าวล้มอยู่ นี่ไม่ล้มแต่ข้าวล้มต้นไม้นี่ต้นไม้ก็ล้ม นาใครข้าวล้มไม่ต้องเสียใจเลยพี่น้องเด้อนาทุ่งนี้ล้มแม้กระทั่งต้นไม้ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อพี่น้อง <laughs> ขนาดต้นไม้ยังล้มภาษาอะไรข้าวเนาะ รู้แกจะเอายังไงไม่รู้เลย ดูสิ ไปดันไป ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ อ้าว เกาะข้าวไม่ขึ้นนะพี่น้องนะมันล้ม มือกวักไม่กวักแล้ว มันล้มเกิน ล้มแล้วก็ข้าวก็ยาว เนิบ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 ไปก่อน <coughs> ข้าวมันล้มพี่น้อง โอ้ ดันเข้าไป มันมีกอไผ่มีอะไรเยอะแยะเลยพี่น้องข้าวมันเลยล้ม ตรงไหนไม่มีกอไผ่ไม่มีต้นไม้ไม่ล้มนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ข้าว ตรงไหนมีต้นไม้ต้นกอไผ่อะไรเยอะๆนี่ข้าวชอบล้มนะพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่นาผมเด้อผมมาถ่าย นี่ก็ดูเฉยๆนาผมยังไม่เกี่ยว ยังไม่หมด เอาให้หมด เอาให้หมดเด้อข้าวนาตัวเองนะอย่าปล่อยไว้ มันมีไม้ไผ่ด้วยนะพี่น้อง กอไผ่อยู่โน่นแต่ว่าปลายไผ่มันก็มีกิ่งไผ่มันก็หล่นลงมา ฟันดีๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ไม่งั้นแข้วเจ้าหลุดเด้อ เคี้ยวให้ละเอียดละเอียดก่อนกลืนเด้อ เด้อพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่รถเด้อไม่ใช่พ่อใหญ่คนขับ รถนี่เป็นพ่อใหญ่แล้วรถ อายุอานามแกก็ประมาณ ไม่ใช่จะถึง10 ปีแล้วบ่ พวกเครื่องยนต์พวกอะไรไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้องเพราะว่าช่องอื่นเขารีวิวไปหมดแล้ว ถามว่าปรับตู้แต่งตู้ไหมไม่ได้ปรับได้แต่งพี่น้องเดิมๆโรงงาน เพราะมุมนี้มุมเดียวแกตักไป3 นาที ไปไหน ไหนอีก โอ้ต้นเดียวแกยังตามเก็บเลยพี่น้อง ข้าวต้นเดียวเมื่อกี้แกยังตามก็ไปเอาเลย ไปไหนลูกพี่ มาเก็บตรงนี้ลูกพี่ ข้าวล้มแกไม่เอาเด้อแกไม่เข้าไปเด้อ ไม่ใช่ข้าวล้มแต่ต้นไม้ล้มแกไม่เข้าไป นี่เลยนี่ เอา เราไป ตามรถเกี่ยวไป แล้ว ดันไปเลยลูกพี่เรียบร้อยหนูไม่มีนะพี่น้องนะไม่มีหนูนะ หนูไม่มีหนูไม่มี หนูไม่มีมีแต่ข้าว ข้าวแกก็ไม่ร่วงนะพี่น้องนะ ไม่มีนะ ไม่มีเม็ดร่วงไม่มีนะ มีแต่น้อยนะ มีคิดว่าไม่มีก็ไม่ใช่ มีอยู่แต่น้อยนะพี่น้องนะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง งานนี้ เนี่ยดีตรงนี้ เดี๋ยวพาไปชมต่อ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ